ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยมีสถานการณ์ที่เกิดความรุนแรงมากมายนอกเหนือจากเรื่องของภัยฉุกเฉินปกติ ภัยฉุกเฉินปกติเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน หรือว่าเรื่องการเจ็บหน้าอกเรื่องของเป็นสโตรกก็ถือว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นประจำทุกวัน แต่สำหรับทีมที่พวกท่านกำลังจะอบรมอยู่นี้ ชื่อว่า HART Team วันนี้เนี่ยพวกเราเป็น EMS ปกติใช่ไหมครับที่เข้ามาอบรมวันนี้แต่ในอนาคตผมคิดว่าเดี๋ยวสพช.ก็คงจะส่งเสริมให้เกิดกลไกนะครับในการที่จะมีกำหนดให้มี HART Team ประจำหน่วย วันนี้ที่พวกเราจะมาเรียนก็คือเรื่อง C คือ Chemical Bio Radiation Nuclear ใช่ไหมครับ เราจะมาเพิ่มเติมความรู้เรื่องของ Chemical นะฮะเรื่อง Bio เพิ่มเติมเรื่อง Radiation กับ Nuclear เพิ่มเติมเพื่อให้เรามีศักยภาพ แล้วก็ที่จะไปอบรมต่อที่ทางสัตหีบของกองทัพเรือนะคือเรื่องเชิงทาง Tactical แล้วก็สุดท้ายก็จะมาจบที่สพช.นะฮะวันที่ 10 11เนี่ยอันนี้ก็จะถือว่าเป็นการสรุปภาพรวมอีกทีหนึ่งว่าเมื่ออบรมแล้วเราจะเซตทีมกันยังไงเราจะมีรูปแบบการจัดทีมยังไงนะในพื้นที่กทมควรจะ มีหน่วยไหนบ้างที่ควรจะต้องมีการเซตต่างๆพวกนี้ไม่ใช่แค่อบรมแล้วเป็นความรู้นะครับผมตั้งใจจะให้เกิดเป็นทีมเฉพาะและทีมเฉพาะเนี่ยเวลาออกปฏิบัติการก็อาจจะมีอัตราจ่ายในอัตราเฉพาะขึ้นภายใต้กรอบเงินของกองทุนการแพทย์ฉุกเฉินนะครับซึ่งคงจะต้องมีการพัฒนาเรื่องนี้ต่อไปนะครับดีใจนะครับที่มีโอกาสได้เจอหน้าค่าตากับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งผมหวังว่านะครับการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับจะนำไปสู่การพัฒนาหน่วยฉุกเฉินที่เรียกว่า HART Team ในประเทศไทย หน่วยที่จะเกิดขึ้นก็คือคงจะเป็นที่กทมเป็นที่แรกนะครับแต่ต่อไปเนี่ยปี66นะเป็นปีงบประมาณ66เนี่ย67 68ผมก็ตั้งใจว่าจะทำให้เกิดการขยายผลไปทั่วประเทศนะครับแต่ว่าแน่นอนก็คงต้องมาหารือกันว่าทีมใดจะต้องมาเป็นทีมหลัก HART Team เนี่ยอาจจะมี HART ที่เป็น Level Advanced กับ Level Basic ก็ได้ผมก็เลยจะกำหนดให้ว่าอาจจะต้องมี HART ในลักษณะที่เป็น Advanced HART หรือ Basic HART ก็ได้ในอนาคตนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทางกรมแพทย์ทหารอากาศนะครับแล้วก็ทางกรมแพทย์ทหารเรือแล้วก็คณะวิทยากรทุกท่านจากทุกหน่วยนะครับแล้วรวมถึงพวกเราทุกคนที่เข้ามาร่วมอบรมวันนี้นะครับแล้วก็เราคงจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ 11 นะครับที่สพช.นะครับในเรื่องพิธีปิดนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านฝึกอบรมด้วยความสุขนะครับอบรมด้วยความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่นี้ท่านกำลังเข้าไปใกล้กับสิ่งที่เป็นพิษเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นจะ protect ตัวเองยังไงก็ขอให้อบรมให้ปลอดภัยนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดนะครับการฝึกอบรม ทีมปฏิบัติการฉุกเฉินในพื้นที่พิเศษนะครับหรือว่า Hazard Area Response Team นะครับในวันนี้ครับขอบคุณครับ